เราชื่นใจในสิ่งที่เราทำก็พอ จริงไหมแต่ยกตัวอย่างเรากลับไปหรือจะไปทำความดีแบบไหนบางทีไม่ได้มีใครชื่นชมหรือเห็นนะแต่เราชื่นใจที่เรารู้ว่าเราทำไอ้ความชื่นใจที่รู้ว่าตัวเองทำนี่แหละคือบุญ ที่ใจมันผ่องใสเนี่ยทำแล้วทำความดีอะไรแล้วใจมันก็ผ่องใส ถ้าทำความดีแล้วใจมันเป็นอกุศลหรือมันไม่ผ่องใสเอ๊ะมันยังไง ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ได้บุญ บุญก็ได้บุญทุกข์ก็ได้ทุกข์ บุญก็ได้ทุกข์ก็มี เนี่ยอย่างเงี้ยมันของที่มันสลับไปที่เราจะบอกให้ทุกคนฟังด้วย ว่าเฮ้ยทำไมทำดีแล้วไม่ได้ดี เราก็ต้องดูว่าเอ๊ะทำไมทำดีแล้วไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่าทำไมเรายังทุกข์อยู่กับบางคนที่ทำความดีทำความเสียสละแต่ทำไมฉันทุกข์จังเลยต้องมารับอะไรอย่างนี้เขาก็ยังไม่เข้าใจเลย คราวนี้ เราจะทำยังไงเวลาเราเจอปัญหาแบบนี้ในชีวิตของเรา เราก็ต้องตั้งสติใหม่ ทบทวนตัวเอง มองเข้าไปที่ตัวเองว่าเราทำดีอะไร โอเคเราเข้าใจว่าเราทำดีเรารู้ตัวแต่ทำความดีแล้วเราคาดหวังอะไรเกินไปไหม นี่พูดให้คนอื่นฟังด้วยนะ ในคำชม ความรักศรัทธาสรรเสริญนินทาผลประโยชน์นี่ทั่วไปในชีวิต พอเราไปคาดหวังเกินไปแล้ว มันก็จะเป็นทุกข์แต่ถ้าเรารู้ว่าทำความดี เพื่อให้ใจเราฝึกในการที่จะละลดอุปทานต่างๆทำความดีเพื่อให้พบความสุขได้ไหม เราก็จะลืมทุกข์ต่างๆที่มันที่รุมเราอยู่ในจิตใจเราเอาตัวเองออกมาแล้วมาทำความดีทำความดีอยู่มีสติอยู่กับการทำความดีเสียสละเสียสละอารมณ์เหล่านี้เดี๋ยวมันก็หายไป อารมณ์ความทุกข์ต่างๆพูดอย่างนี้มันก็เป็นการฝึกจิตอย่างหนึ่งใช่ไหมที่เกิดขึ้นได้ เพราะว่ามันสละละลดอารมณ์ที่มันเป็นทุกข์ได้ ก็แสดงว่ามาถูกทาง แล้วก็การที่เรานั้นไม่ได้ เป็นไปเพื่อการ ไม่ได้ทำด้วยความอะไร ไปหนทางผิดไปสู่หนทางที่ถูกต้อง จะได้ไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยมานี่เราไม่ได้มาฝึกนะเรามาทำแล้วเดี๋ยวอาจารย์ถามอย่างเงี้ยแล้วจะว่ายังไงยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นการทำทานก็เป็นการฝึกจิตแต่ละคนที่มาเป็นอาสาสมัครหรือจิตอาสา มันเป็นการฝึกจิตมากมากเลยเพราะว่ามันต้องทำอะไรเยอะมันเหนื่อย แล้วต้องเตรียมไว้ก่อนก่อนอาจารย์จะมาใช่ไหมต้องทำความสะอาดต้องล้างจานต้องหั่นผักหรือว่าต้องเตรียมทำล้างเต็นท์บางคนต้องเตรียมงานก่อนที่ทุกคนจะมาด้วยนะ อย่างเงี้ยเบื้องหลัง ที่เรามาอยู่เนี่ยมันก็มีเบื้องหลังของเบื้องหลังอีกที ที่แบบว่าพร้อมที่จะให้พวกเราได้มาบำเพ็ญภาวนากัน แต่ว่ากุศลผลบุญก็เกิดผู้ที่มาปฏิบัติที่ต่อจิตใจ แล้วคนที่เขาอยู่เบื้องหลังในการเตรียมสถานที่ทั้งหลายเตรียมความพร้อมทั้งหลายเขาก็ได้ฝึกจิตฝึกใจของแต่ละคน ถ้าทุกคนเนี่ยมีจิตใจที่มาเพื่อจะมาฝึกอบรมตัวเอง มันก็ต้องสุขขึ้นมาสักวันอบหรืออบล่ำหรือเตาโม่หรืออบให้มันสุก มันก็จะต้องผ่านความร้อนความเหนื่อยของมันใจเราก็เหมือนกันแล้วก็ ตั้งใจของเรา